น้องพาเพลินก็รอแมทเลือดอยู่นะคะดึกดุนั่นไปแล้ว เดี๋ยวเรามารอลุ้นกันเนาะว่า ผลเลือดจะเป็นยังไง เฉพาะกิจนะอันเนี้ย อ่า รักป้าก่อนดิ รักป้าทำโชว์ความแข็งแรงดิ โชว์ความแข็งแรงดิ เออ หนูแข็งแรงอยู่แล้ว
แข็งแรงไหม
เออ หนูแข็งแรงอยู่แล้ว แข็งแรง อืม
แข็งแรง อ่ะเดี๋ยวแมทได้
อึ๊บ ยัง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 ไม่กิน ยังไม่กิน ยังไม่กิน
ไม่มี
<laughs> โอ้ <laughs> ดูมันดูมัน โมโห โมโห
โอ้โห
โมโห เออ
เรารักมันก็ต้องมี
เออ อดทนนิดนึง อดอดทนนิดนึง อันนี้ก็คือรอผลแมทเลือดสองชั่วโมงนะคะ ถ้าเกิดแมทเข้ากันได้ เราก็จะเก็บเลือดพาเพลินเลย ไว้ให้พี่บัดดี้ผ่าตัดวันที่ห้าค่ะ อืม ลูก อืม เก่งมากพาเพลินเก่งมากพาเพลินเก่งมากค่ะ เก่ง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  บัดดี้ก็เก่ง ดูที่ทำยก ยก ยก ยกปากทำไมอ่ะ เออ ยกปากเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน อย่าโหนะ อย่าโวยนะ อย่าโวยนะ
โอ้ยา
นั่น นั่นไง ว่า อืม โอ้ย พี่ดี พี่ดีนะ อ่านนี่น้องพาเพลิน กำลังรอแมทเลือดให้พาเพลิน ให้ ให้พี่บัดดี้นะคะ พี่บัดดี้เป็นเพื่อนพี่แพนด้า
อืมต้องเรียกว่าไงอ่ะเรียกลุง
อ่า เรียก เรียกพี่บัดดี้สิจะมาลงมาลุงนะดี้เนาะ อ่า แล้วก็
ลุงรุ่นหลานรุ่นหลาน
นี่ อ่า เดี๋ยวแม่มา เดี๋ยวแม่แอนมาลูกนะ นะ เดี๋ยวแม่แอนมานะลูกนะ โอ้ย อ่ะ นี่